สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง สาระบนอานมอเตอร์ไซค์ by อาอ้วนครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าช่วงฝนเนี่ยนะฮะเราหมดไปแล้วสบายๆแล้วครับนักไรเดอร์เตรียมรถเตรียมตัวที่จะออกท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะท่องเที่ยวนะครับ ก่อนหน้านี้เราขี่รถลุยฝนใช่ไหมฮะฝนเนี่ยฮะเป็นปัญหาและอุปสรรคนอกจากทำให้ร่างกายเปียกชื้นแล้วนะฮะยังทำให้อุปกรณ์ภายในตัวรถเนี่ยนะครับมีปัญหานะฮะ อย่างเช่นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเส้นสายในรถโดยเฉพาะสายคันเร่งครับสายคันเร่งเนี่ยนะครับเห็นซีลไว้อย่างนี้นะครับโอกาสที่จะมีการแทรกซึมของน้ำฝนเข้าไปฮะมันเป็นไปได้พอแทรกพอน้ำฝนนะฮะหรือน้ำที่เราล้างรถเข้าไปแล้วนะครับปัญหาที่จะตามมาก็คือเกิดสนิมในสลิงนะฮะพอเกิดสนิมในสลิงปัญหาต่อมาเลยครับคือสายคันเร่งฝืดเคืองนะฮะบิดไปแล้วไม่คืนกลับนะครับสองอย่างนี้นะครับจะทำให้การขับขี่ไม่ smooth แล้วทำให้มันรถที่มันขี่แล้วไม่สนุกอะฮะนะฮะคันเร่งแข็งนะฮะคันเร่งตึงเนี่ย ไม่มีความสนุกเลยในการขับขี่ผมมีวิธีครับแนะนำนะฮะง่ายๆฮะเวลาสั้นๆนะฮะ วิธีแบบช่างชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับผมแนะนำเลยครับนะฮะเริ่มจากเดี๋ยวเรารื้อสายคันเร่งเฉพาะหัวสายออกก่อนนะครับแล้วเราจะทำสาธิตให้ดูครับว่าทำยังไงครับผมครับก่อนที่จะเริ่มทำงานกันนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเนี่ยฮะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ1นะฮะสว่านมือนะครับถ้าไม่มีไขควงหัวแฉกก็ได้ นะครับ2ครับถุงแกงนะฮะแล้วแต่ใครจะเรียกว่ายังไงฮะพร้อมยางวงหรือหนังยางนะครับ ชิ้นที่2ส่วนชิ้นที่3นะครับเป็นกรรไกร ชิ้นที่4นะครับ นะฮะน้ำมันหล่อลื่น จะเป็นแบบกาก็ได้จะเป็นแบบหยอดก็ได้นะครับ เมื่อเรารู้จักแล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะฮะต่อนี้มันต้องไปเป็นขั้นตอนการทำงานฮะอันดับแรกเลยครับเดี๋ยวเราจะถอดสายคันเร่งออกนะครับจากประกับคันเร่งนะครับด้วยการใช้สว่านนะฮะอันนี้เราดูน็อตแล้วฮะ เป็นน็อตแบบหัวแฉกนะครับเราใช้สว่านหัวแฉกปรับไปที่ตัวปลดล็อกนะครับ ปลดน็อตนะครับ ครับอันนี้นะครับที่ผมถอดสายออกมาทั้งเส้นเนี่ยนะครับเพื่อการสะดวกในการถ่ายทำแต่ถ้าเวลาทำงานจริงนะครับท่านผู้ชมทำงานจริงๆแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องถอดออกมาเสียเวลาครับตัวล็อกสายตัวนี้ฮะก็จะอยู่กับทางตัว คาร์บูเรเตอร์นะฮะลูกชักนะฮะส่วนตัวนี้มันก็จะอยู่กับตรงประกับคันเร่งแต่ตัวนี้ต้องถอดจากประกับคันเร่งนะครับแต่ที่ต้องถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนครับดูฮะนี่ขั้นตอนที่1นะฮะเราเห็นสายแล้วนะครับสายเนี่ยแห้งนะฮะมีสนิมนะครับเคลือบฉาบอยู่นะครับต่อไปนะครับผมเอาถุงแกงนะฮะที่หลายๆคนตั้งแต่ต้นรายการอาจจะสงสัยว่าเอามาเพื่ออะไรเนี่ยครับถุงแกงที่ได้มาเราตัดมุมออกครับ ไม่ต้องตัดกว้างมากนะครับ เนี่ยฮะ ตัดมุมออกนะครับตัดมุมออกให้เป็นอย่างนี้ เห็นนะครับโอเคนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ สายเนี่ยฮะหัวสายนะครับไม่ใช่ปลายนะฮะปลายไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะฮะหัวสายนะครับเราสวมเข้าไปนะฮะที่หัวสาย ครับ พยายามนะฮะให้ปากถุงมันอยู่ใกล้ๆหน่อยเพราะว่าถ้าอยู่ลึกมากเดี๋ยวทำงานยากเนี่ยนะครับจริงถุงเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็รวบ ให้มันเป็นกรวย เนี่ยนะฮะเนี่ยเป็นกรวยอย่างนี้นะครับ กรวยอย่างนี้แต่ วิธี การให้เป็นกรวยนะฮะให้มันอยู่ใกล้ๆกับหัวสาย นะครับ เดี๋ยวผมรวบให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ใช้หนังยาง ยางวงนะที่สระบุรีเรียกยางวงรัด วัดถนนเหล็กนะฮะ รัดไว้ฮะเพื่อ เวลาเราเทน้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันมันจะได้ไม่ไหล นะฮะรัดพอแน่นๆรู้ว่ามันไม่ไหลไม่รั่วไหลได้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้นะครับ เวลาเราเทน้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันก็จะอยู่ในเนี้ยเหมือนมันเป็นกรวยอย่างเงี้ยฮะสายนะฮะเดี๋ยวน้ำมันมันจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะฮะสายรุ่นไหนก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับต่อไปนะฮะขั้นตอนต่อไป น้ำมันครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยครับ บีบเข้าไปครับหรือหยอดหรือเทลงไปนะครับให้มันท่วม หัวสายนะฮะให้มันท่วมรูมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เนี่ยฮะเราชักไปเรื่อยครับใช้เวลาหน่อยนึงอันเนี้ย นะฮะเนี่ยรวบน้ำมันไว้ครับให้อยู่ในมือนะครับ ชักแล้วเราก็มองครับมองปลายสายเวลาที่ถ้ามันอยู่ในรถนะฮะเราก็จะมองมันจะมีรอยต่อของมันนะฮะที่สายเราก็มองไปเรื่อยครับไม่นานแล้วครับ นี่ครับ เวลา พักหนึ่งนะครับก็จะมีน้ำมันไหลออกมาจากปลายสาย นะครับถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการหล่อลื่นสายคันเร่ง นะครับครับสำหรับสาระที่มีประโยชน์ต่างๆนะครับผมก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับครับสำหรับ EP นี้นะฮะผมฝากไว้ด้วยครับสาระบนอานมอเตอร์ไซค์ฮะเล็กๆน้อยๆครับทำไว้มีประโยชน์ครับผม